มาครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ มากิ๋นข้าวงายด้วยกั๋นครับผม นี่ ข้าวงายวันนี้เฮามีอันนี้ดู จิ๊นหมูปิ้ง อันนี้ตับควายปิ้ง นี่ก็ตับควายปิ้งนะครับเนาะ จอผักกาด นี่ จอผักกาดใส่มันหมูครับ บ่ใจ้จิ๊นหมูครับ มีกับมันร้อนๆ นะ <laughs> แล้วนี่อันน้ำพริกตาแดงครับ ใส่มะกอกด้วยนะ ในแก่นมะกอกไหม จะได้ฮู้เป๋นของแต๊ก่อ นี่ ของแต๊ต้องจ้ำแก่นมะกอกผะเลิดนะครับ อันนี้แอ๊บปลาดุก นี่ นี่จ้ำน้ำพริกตาแดงกำลัง จ้ำผะเลิดครับ จ้ำผะเลิด เขาว่าผะเลิดแปลว่าหยัง คอมเมนต์มาบอกกั๋นจิมลอ ใผฮู้ของเอา นี่ นี่จ้ำผักกาดจิมลอ ผักกาดนี่ปลูกคนเดียวส่งนะครับแม่
ปลูกกาด
อ๋อ ปลูกตี้กาดเหมือนกั๋น นี่ว่าปลูกตี้กาดมาเจ๊าวันบ่ครับ เหมาะครับผม
กำลังว่านั่น
เมื่อไหร่กิ๋นเตื้อเหมาะครับ อาจอผักกาดนี่มีจออย่างตี้เปิ้นใส่จิ๊นน่ะ มันฮ้องจอล่วงเนี่ยมันเนาะ เหมาะ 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 ชิมเพิ่นมา เหมาะครับ ข้าวนึ่งงาอุ่นๆ ครับ แม่มันนึกตะกี้นี่ นี่ เนาะ มันกิ๋นกับตับปิ้ง คุณผู้ชม เจ๊านี่ใผกิ๋นข้าวงายกับหยัง คอมเมนต์มาบอกกั๋นจิมเน่อ ผมกิ๋นกับจอผักกาดกับจิ๊นปิ้งครับ นี่ครับ นี่ พริกตาแดงจ้ำแก่นมะกอกผะเลิดเลยเนาะ มา มากิ๋นข้าวงายด้วยกั๋นครับผม กิ๋นหลายอย่างหลายอันครับ ลำๆ ทั้งนั้นเน่อ